สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ข่าวรอบวันครับวันนี้พฤหัสบดีที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คืนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมลานบุญวุฒกุล
และดิฉันนิรัชยาหมอนทองนะคะวันนี้มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มชาวนาทั้งจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคกลางด้วยที่เดินทางเข้ามาในกรุงเทพมหานครตอนนี้ยังคงพักค้างคืนนะคะส่วนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็ส่วนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก่อนที่จะเดินทางสมทบกันทั้งหมดที่กระทรวงพาณิชย์ในวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมคะขณะเดียวกันผลต่อเนื่องจากคำสั่งของศาลแพ่งเมื่อวานนี้ก็มีหลายคนถามความชัดเจนเหมือนกันว่าท้ายที่สุดคำสั่งที่ออกมานั้นตีความได้อย่างไร
ครับนั่นเป็นประเด็นที่มาที่วันนี้ศรสจะได้ยื่นเพื่อที่จะขออุทธรณ์คำสั่งศาลแพ่งที่ออกมาเมื่อวานเพราะว่าถ้าหากดูกันจริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะไม่ยกคำร้องกรณีพรกฉุกเฉินแต่ว่าคำสั่งเก้าข้อที่สั่งห้ามทั้งหมดนั้นเหมือนจะเป็นการทำให้ศรสไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ในวันนี้ศรสจึงได้แถลงที่จะยื่นอุทธรณ์คำพิพากษาศาลแพ่งกรณีข้อห้ามเก้าข้อเนื่องจากว่าถือว่าเป็นคำสั่งที่ให้ศรสยุติภารกิจตามกฎหมายในขณะเดียวกันก็เหมือนกับเป็นการถูกจำกัดหน้าที่ในการดูแลความสงบในขณะนี้ นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศูนย์รักษาความสงบหรือศรสพร้อมด้วยนายธาริตเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษแถลงสรุปผลการประชุมศรสประจำวันนี้โดยนายธาริตเปิดเผยว่าศรสจะอุทธรณ์คำพิพากษาศาลแพ่งหลังจากที่ศาลพิจารณาให้ใช้ให้ประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อแต่ว่ามีข้อห้ามเก้าข้อพร้อมกับยืนยันว่าศรสเคารพคำตัดสินของศาลแต่เห็นต่างในข้อกฎหมายจึงอยากจึงกังวลใจแทนประชาชนเพราะว่าศรสถูกสั่งให้ยุติภารกิจอันเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายและถูกจำกัดหน้าที่ที่ต้องกระทำอย่างมากมายโดยเฉพาะข้อห้ามข้อเก้าข้อห้ามเก้าข้อที่ต้องใช้แก้ปัญหาความไม่สงบและเห็นว่าการกระทำของกปปสชุมนุมด้วยความสงบและปราศจากอาวุธชอบด้วยข้อกฎหมายในช่วงแรกแต่ต่อมาได้ยกระดับการชุมนุมจนทำให้เกิดความไม่สงบหลายพื้นที่รวมถึงการตั้งกองกำลังไล่ล่านายกรัฐมนตรีและคณะ ปิดการจราจรถนนสำคัญหลายสายและกระทำผิดกฎหมายด้วยการขัดขวางการเลือกตั้ง
ศรสจึงรู้สึกกังวลใจแทนพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่ง เพราะศรสได้ถูกสั่งโดยคำพิพากษาให้ยุติภารกิจอันเป็นอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย โดยการจำกัดอำนาจหน้าที่ ที่จำเป็นจะต้องกระทำอย่างมากมาย โดยเฉพาะข้อห้ามการกระทำการถึง เก้า ข้อ ซึ่งล้วนเป็นสาระสำคัญที่ศรสจะต้องใช้เพื่อแก้ไขปัญหาของความไม่สงบในขณะนี้ และนับจากวันนี้เป็นต้นไป ศรสก็จะไม่สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลายเรื่องจนอาจเกิดความเสียหาย
ขณะที่นายสุรพงษ์โตวิจักษณ์ชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศรสกล่าวว่าแม้คำพิพากษาของศาลแพ่งจะทำให้ศรสมีข้อจำกัดมากมายในการปฏิบัติหน้าที่แต่ศรสจะมุ่งมั่นทำหน้าที่ต่อไปและจะยื่นอุทธรณ์โดยเร็วที่สุด
ซึ่งวันนี้นะคะในฐานะของผู้อำนวยการศรสค่ะร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็ได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนนะคะว่ามีการส่งหนังสือเพื่อทวงถามความชัดเจนไปยังอธิบดีศาลแพ่งแล้วนะคะถึงกรอบอำนาจหน้าที่ของศรสว่าจะปฏิบัติกับกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสได้อย่างไรบ้างหลังจากที่ศาลนะคะได้มีคำสั่งค่ะโดยเฉพาะห้ามสลายการชุมนุมรวมไปในเก้าข้อของข้อห้ามที่เกิดขึ้นทำให้ศรสแล้วก็สังคมเองนะคะยังคงสงสัยว่าอำนาจหน้าที่ของศรสนั้นมีมากน้อยเพียงใดค่ะ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะในฐานะผู้อำนวยการศรสก็แถลงนะคะว่าศรสเองได้ยื่นหนังสือถึงอธิบดีศาลแพ่งและคณะผู้พิพากษาห้าคนเพื่อขอหารือแนวทางปฏิบัติค่ะว่าคำสั่งของศาลแพ่งที่ให้คงพรกฉุกเฉินแต่ว่ามีข้อห้ามเก้าข้อนั้นศรสจะต้องปฏิบัติอย่างไรหากมีเงื่อนไขและสถานการณ์เกิดขึ้นโดยมีการยกตัวอย่างเงื่อนไขและสถานการณ์เก้าข้อด้วยกันอาทิอยากทราบว่าหากกลุ่มกปปสสร้างบังเกอร์รอบทำเนียบรัฐบาลและใช้เป็นที่ซ่องสุมอาวุธกรณีเข้าข่ายต้องห้ามเจ้าที่จะเข้าสลายการชุมนุมหรือเข้าจับกลุ่มผู้ต้องหาที่มีหมายจับในพื้นที่ได้หรือไม่รวมไปถึงกรณีของกลุ่มผู้ชุมนุมที่เข้าไปบุกยึดพื้นที่กระทรวงมหาดไทยขัดขวางไม่ให้ข้าราชการเข้าทำงานและขโมยอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ไปเก็บไว้กรณีดังกล่าวคำสั่งของศาลแพ่งห้ามเจ้าที่กระทำการใดบ้างหรือให้กระทำการใดได้บ้าง นอกจากนี้นะคะก็มีการยกตัวอย่างกรณีของการปิดศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะและนำผู้ชุมนุมไปกดดันบริษัทเอกชนและสถานที่ราชการซึ่งถือว่าเป็นการใช้สิทธิ์โดยชอบตามกฎหมายหรือไม่ศรสจะต้องทำอย่างไรจึงจะไม่เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งของศาลแพ่งค่ะ
ผมอยากทราบว่า ผู้ชุมนุมทางการเมืองปิดถนน สร้างบังเกอร์ รอบทำเนียบรัฐบาล และใช้เป็นที่ซ่องสุม อาวุธยุทโธปกรณ์ เพื่อต่อต้านรัฐบาล สร้างความไม่สงบ กรณีดังกล่าวเข้าข่ายต้องห้าม พนักงานเจ้าหน้าที่ ที่จะเข้าสลายการชุมนุมได้หรือไม่ บุกยึด พื้นที่กระทรวงมหาดไทย ไล่ข้าราชการ ไม่ให้เข้าทำงาน มีการลักทรัพย์ อาวุธปืนสงคราม เอ็ม สิบหก ที่เก็บไว้ในกระทรวงมหาดไทยออกไป กรณีดังกล่าว คำสั่งของศาลแพ่ง ห้ามเจ้าหน้าที่ตำรวจ กระทำการใดบ้าง หรือให้กระทำการใดบ้าง ผมรักเคารพ สถาบันตุลาการเป็นอย่างยิ่ง แต่ผมไม่เข้าใจ ว่าเมื่อศาลแพ่งมีคำสั่งเก้าข้อเมื่อวานนี้ ผมจะทำสิ่งที่ผมกล่าวมาแล้วได้หรือไม่
ร้อยตำรวจเอกเฉลิมยังระบุด้วยนะคะว่าอยากจะขอความกรุณาของศาลหากตอบกลับมาเร็วๆก็จะได้นำคำแนะนำมาสั่งการเจ้าหน้าที่ในแนวทางปฏิบัติต่อไปยืนยันว่ารักเคารพสถาบันตุลาการเป็นอย่างยิ่งแต่ขอทราบเป็นความรู้และต้องการให้คนไทยทั้งประเทศได้รู้และเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันด้วยค่ะ
และหลังจากที่เมื่อสักครู่เราได้เห็นการแถลงหรือว่าท่าทีของศรสออกมาต่อคำสั่งของศาลแพ่งที่ออกมาเมื่อวานนี้ อีกฝั่งหนึ่งทางกปปสวันนี้ทางโฆษกของคณะก็ได้ออกมาแถลงตอบโต้ศรสด้วยเช่นกัน โดยระบุว่าทางศรสนั้นบิดเบือนข้อเท็จจริงสำหรับกรณีคำสั่งของศาลแพ่ง ในขณะเดียวกันก็ยืนยันด้วยว่าจนถึงขณะนี้กปปสยังชุมนุมอย่างสงบและปราศจากอาวุธ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์โฆษกกปปสแถลงว่าการที่ศาลแพ่งมีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับการประกาศพรกฉุกเฉินโดยให้รัฐบาลปฏิบัติตามคำสั่ง เก้า ข้อนั้น รัฐบาลและศรสกำลังพยายามบิดเบือนข้อมูลสร้างประเด็นให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยศาลแพ่ง โดยนายธาริตเพ็งดิษฐ์อธิบดีกรมสอบสวนคดีคดีพิเศษที่อ้างว่าคำวินิจฉัยของศาลทำให้ศรสไม่สามารถบังคับใช้กฎหมายได้ตนอยากให้นายธาริตทำความเข้าใจใหม่เพราะที่ผ่านมาศรสอ้างการใช้กฎหมายมาตลอด ส่วนการที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในฐานะผอ.ศรสไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของศาลโดยอ้างว่าการชุมนุมของกปปสไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธตนขอย้ำว่าการชุมนุมร้อยกว่าวันที่ผ่านมามวลชนชุมนุมตามสิทธิที่ศาลกำหนดในรัฐธรรมนูญโดยเคารพสิทธิเสรีภาพทุกคนไม่ใช้ความรุนแรงไม่ใช้อาวุธและขอให้ร้อยตำรวจเอกเฉลิมเลิกบิดเบือนข้อเท็จจริง โฆษกกปปสยังกล่าวถึงเหตุการณ์สลายการชุมนุมที่แยกผ่านฟ้าลีลาศเมื่อวานที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจนทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตจนถึงขณะนี้ยังไม่มีการแสดงความเสียใจหรือแสดงความรับผิดชอบจากนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่กลุ่มชาวนาเดินทางไปที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพื่อเรียกร้องเงินจำนำข้าวซึ่งรักษาการนายกรัฐมนตรีก็ไม่ออกมาพบแต่กลับส่งรักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังออกมาซึ่งสุดท้ายก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ส่วนความเคลื่อนไหวของกลุ่มกปปส.ในวันนี้ก็ได้จัดมวลชนเดินทางไปยังอาคารชินวัตรสามถนนวิภาวดีรังสิตซึ่งเป็นที่ตั้งของบริษัท เอส ซี Asset Corporation จำกัดมหาชนมาตามมาตรการไล่ล่ารักษาการนายกรัฐมนตรีและตัดท่อน้ำเลี้ยงเครือข่ายระบอบทักษิณ และล่าสุดเมื่อเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ผ่านมานางสาวอัญชลีไพรีรักษ์แกนนำกปปส.ก็ได้นำมวลชนเดินทางกลับที่ตั้งโดยระบุว่าวันนี้บรรลุภารกิจทำให้หุ้นชินตกลง สิบห้า จุดและปิดทำการซื้อขายแล้วจึงถือว่าประสบผลสำเร็จ และจากนี้จะนำมวลชนเคลื่อนขบวนรถยนต์กลับไปยังเวทีปทุมวันและลุมพินีเพื่อเตรียมดำเนินการใหม่ในครั้งต่อไป
ขณะเดียวกันยังมีประเด็นต่อเนื่องนะคะจากการเข้าขอคืนพื้นที่บริเวณสะพานผ่านฟ้าค่ะเพราะว่าวันนี้เจ้าหน้าที่จากกองพิสูจน์หลักฐานแล้วก็หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี นะคะก็เดินทางเข้าไปตรวจสอบณที่เกิดเหตุค่ะขณะเดียวกันคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนยังเปิดเผยด้วยนะคะว่าในจันทร์วันจันทร์นี้มีการนัดทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงแล้วก็ให้ข้อมูลในเวลา สิบสามนาฬิกาด้วยค่ะ พลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบสิบได้นำคณะเจ้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพร้อมด้วยเจ้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหรือว่า อี โอ ดี นะคะแล้วก็ตัวแทนคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติลงพื้นที่ค่ะเพื่อไปรวบรวมพยานหลักฐานจากเหตุการณ์ความรุนแรงระหว่างตำรวจที่เข้าขอคืนพื้นที่การชุมนุมกับกลุ่มกปท.บริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บตั้งแต่บริเวณแยกผ่านฟ้าไปจนถึงแยกคอกวัวโดยพลตำรวจเอกจรัมพรเปิดเผยนะคะว่าการลงพื้นที่เก็บหลักฐานวันนี้ได้เริ่มจากจุดที่เจ้าที่ตำรวจถูกยิงแล้วก็ถูกระเบิดไปจนถึงจุดที่ผู้ชุมนุมถูกยิงเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บเพื่อนำไปหาร่องรอยของวิถีกระสุนได้ว่ามาจากทิศทางใดบ้างโดยได้นำเอาเครื่องวัดวิถีกระสุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศามาร่วมเก็บข้อมูลเพื่อความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์รวมทั้งเก็บ ดี เอ็น เอ เพื่อเปรียบเทียบกับผู้เสียชีวิตว่าถูกยิงจากจุดใดเพื่อนำกลับไปประมวลพยานหลักฐานเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พลตำรวจเอกจรัมพรค่ะได้กล่าวถึงระเบิดซึ่งถูกขว้างเข้าใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจจนเป็นเหตุให้สิบตำรวจเอกอดุลเกตกัปตันได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการเตะระเบิดว่าเป็นระเบิดขว้างสังหารชนิด เอ็ม หกสิบเจ็ด ส่วนที่ทางการขว้างยังไม่สามารถระบุได้ซึ่งคาดว่าภายในหนึ่งสัปดาห์นี้จะมีความชัดเจนในรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนำหลักฐานที่สามารถเปิดเผยได้เข้าชี้แจงต่อคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติต่อไป ขณะที่เรือตรีแซมดินเลิศบุตรผู้ประสานงานกปท.ค่ะก็แสดงความมั่นใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดซึ่งลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุในวันนี้นะคะว่าจะมีความซื่อตรงต่อวิชาชีพและข้อเท็จจริงต่างๆทางวิทยาศาสตร์จะสามารถตรวจพิสูจน์ได้อีกทั้งยังมีพยานหลักฐานภาพถ่ายจากผู้ชุมนุมสื่อทั้งในและก็ต่างประเทศที่บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดเอาไว้ได้อีกด้วย ส่วนกรณีที่ศาลแพ่งค่ะตัดสินมีคำสั่งห้ามศรสสลายการชุมนุมรวมไปถึงห้ามใช้อาวุธกับผู้ชุมนุมนั้นเรือตรีแซมดินเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะการออกมาชุมนุมของประชาชนเป็นไปอย่างสงบสันติและใช้สิทธิ์ตามกฎหมายขณะเดียวกันยังเห็นได้ชัดเจนว่าการเข้าขอคืนพื้นที่บริเวณแยกผ่านฟ้าของตำรวจไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนแต่กลับใช้ความรุนแรงที่เกินกว่าเหตุ พร้อมเปิดเผยด้วยนะคะว่าจะมีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดส่งให้ทนายความยื่นฟ้องร้องเพื่อเอาผิดกับนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศรสรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการสั่งทำร้ายประชาชนอย่างถึงที่สุดเพราะจากพยานหลักฐานที่ปรากฏร่องรอยของกระสุนปืนตามอาคารต่างๆเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นการยิงแบบไร้ทิศทางเพื่อหวังผลต่อชีวิตของประชาชนอย่างแน่นอนค่ะ
เราก็เก็บหลักฐานเท่าที่เรามีอยู่นะครับ รวบรวมไว้ในส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็หลักฐานที่มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนก็คือพวก รอยกระสุนที่มันติดอยู่ตามที่ต่างๆเนี่ยนะครับอย่างนี้มันทำขึ้นเองไม่ได้นะ มันก็จะรู้ว่า มันมาจากทิศทางไหนนะครับรอยกระสุนบนตึกรอยกระสุนนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยมันจะบอกว่า ตำรวจเนี่ยยิงอย่างไรนะครับ นะ ถ้าไปดูผนังตึกนะครับนั่นแหละจะเห็นชัดเลยว่ายิงแบบไม่ยั้งนะยิงแบบไม่ยั้งเพราะนั้นมันเป็นสิ่งบอกเหตุได้ว่าการทำเนี่ย มันเกินกว่าเหตุนะโดยหวังผลนะที่จะเข่นฆ่าพี่น้องประชาชน
ขณะที่นายแพทย์นิรันดร์พิทักษ์วัชระประธานอนุกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติซึ่งร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงในเหตุการณ์พร้อมกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์และเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานค่ะเปิดเผยว่าคณะกรรมการด้านสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองได้เชิญทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์อาทิเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้ชุมนุมผู้เห็นเหตุการณ์สื่อมวลชนและผู้เกี่ยวข้องเข้าให้ข้อมูลกับคณะอนุกรรมการในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ในเวลา สิบสามนาฬิกาบริเวณสะพานผ่านฟ้าลีลาศเพื่อนำไปพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างตรงไปตรงมาพร้อมยืนยันด้วยค่ะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายค่ะ
และหลังจากที่มีเหตุปะทะครั้งล่าสุดที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตรวม เจ็ดสิบ ราย ล่าสุดนั้นทางผบทบได้มีคำสั่งปรับกำลังพลเพื่อปรับระดับรักษาความปลอดภัย เนื่องจากเป็นห่วงว่าอาจจะเกิดเหตุรุนแรงขึ้นได้ในอนาคต พันเอกวินไทยสุวารีรองโฆษกกองทัพบกกล่าวถึงการปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการขอคืนพื้นที่ชุมนุมสะพานผ่านฟ้าจนมีเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและประชาชนเสียชีวิตว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือเป็นเรื่องที่น่าเสียใจเป็นอย่างยิ่งแต่อยากให้สังคมไทยเข้าใจเจ้าหน้าที่ว่าจำเป็นต้องทำตามกฎหมาย ส่วนประชาชนก็พยายามทำหน้าที่ตามสิทธิ์แต่ต้องคำนึงถึงเหตุการณ์ความรุนแรงด้วยเพราะขณะนี้มีผู้ไม่หวังดีพยายามสร้างสถานการณ์อยู่ตลอดเวลาจึงจำเป็นต้องระมัดระวังไม่ให้สถานการณ์พัฒนาไปเหมือนเหตุการณ์ในอดีต ส่วนความรุนแรงที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดจะผิดหรือถูกเป็นเรื่องที่ผู้เกี่ยวข้องจะต้องดำเนินการตามกระบวนการทางกฎหมาย พันเอกวินไทยยืนยันว่าทหารยังคงติดตามสถานการณ์ทางการเมืองอย่างใกล้ชิดเพื่อเฝ้าระวังดูแลความปลอดภัยพร้อมระมัดระวังป้องปรามเหตุความรุนแรงให้ได้มากที่สุดตามที่ได้รับมอบหมายจากศรส.ซึ่งในระดับผู้บังคับบัญชาได้ประสานพูดคุยกับผู้เกี่ยวข้องในทุกระดับโดยเฉพาะพยายามทำให้ทุกฝ่ายลดความรุนแรงเพื่อไม่ให้เกิดประเด็นเงื่อนไขเพิ่มเติมตามมา ขณะเดียวกันยังเปิดเผยด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกมีความห่วงใยต่อสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงได้สั่งการให้กองกำลังพลที่ออกปฏิบัติหน้าที่ทุกจุดทบทวนมาตรการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่ความรับผิดชอบพร้อมกับปรับแผนและวิธีการปฏิบัติให้มีความรัดกุมและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ส่วนในวันนี้นะคะประธานที่ปรึกษาศรสค่ะก็ออกมาตำหนิกรณีที่แกนนำกปปสได้นำมวลชนเคลื่อนไหวเพื่อไปกดดันแล้วก็ไล่ล่านายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรจากเหตุการณ์ต่อเนื่องแต่เมื่อวานนี้นะคะที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมค่ะโดยเปิดเผยนะคะว่าการเคลื่อนไหวบุกรุกสถานที่ราชการหรือบริษัทเอกชนนั้นไม่อยู่ในข้อห้ามของศาลแต่อย่างใดหากบุกรุกเข้ามาสามารถดำเนินการจับกุมได้ทันทีค่ะพร้อมระบุนะคะว่านายกรัฐมนตรีตอนนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในกรุงเทพมหานครโดยมีการจัดเตรียมสถานที่ไว้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ค่ะ นายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศในฐานะประธานที่ปรึกษาศรสค่ะได้ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมศรสซึ่งมีการระบุถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสได้นำกลุ่มผู้ชุมนุมกปปสไปไล่ล่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและการกระทำเช่นนี้ไม่ได้อยู่ในข้อห้ามของศาลซึ่งหากนางสาวยิ่งลักษณ์ทำงานอยู่ในหน่วยงานราชการการที่กลุ่มผู้ชุมนุมบุกรุกถือว่ามีความผิดตำรวจต้องทำหน้าที่และนายกรัฐมนตรีนะคะไม่ได้เข้าไปยังสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมเพราะไม่ต้องการสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้น โดยยืนยันค่ะว่านายกรัฐมนตรียังคงทำงานในกรุงเทพมหานครซึ่งตนได้เตรียมสถานที่ทำงานไว้แล้วแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้ส่วนตนก็มีแผนจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อชี้แจงสถานการณ์ปัจจุบันให้นานาประเทศได้เข้าใจนายสุรพงษ์ยังกล่าวด้วยนะคะว่ารู้สึกเป็นห่วงนายสุเทพเมื่อก่อนหน้านี้นำเดินขบวนไปที่ต่างๆก็เกรงว่าหัวใจจะวายแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยได้นั่งรถแต่ก็เป็นห่วงอยู่ดีว่าอาจจะถูกรถชนตายได้
การที่นายสุเทพจะไป เคลื่อนขบวนไปรังควาน ไปไล่จับคนนั้นคนนี้เนี่ย คุณคุณสุเทพเองเป็นกบฏอะนะ ผมก็แปลกใจว่าบ้านนี้เมืองนี้เนี่ยกบฏมาไล่จับคนดีๆเนี่ยมัน มันผิด ผิดแผกไปหมด
ท่านนายกรัฐมนตรียังอยู่ในกรุงเทพหรือเปล่าคะเพราะมีกระแสข่าวว่าออกต่างจังหวัด
อยู่ฮะอยู่อยู่ในกรุงเทพอยู่ในกรุงเทพไม่ฮะอยู่ในกรุงเทพ
ยังยืนยันว่าอยู่ในกรุงเทพนะคะ
ครับ ผมเชื่อมั่นว่าท่านอยู่ในกรุงเทพอยู่
นายสุรพงษ์ยังกล่าวด้วยว่าได้หารือกับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อพิจารณาปูนบำเหน็จให้ดาบตำรวจธีรเดชเล็กผู้ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปรามสภ.แสนสุขจังหวัดชลบุรีที่เตะระเบิดที่โยนเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุม ที่บริเวณเหตุปะทะแยกสะพานผ่านฟ้าหลีลาดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขาทั้งสองข้างซึ่งก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญสมควรแก่การยกย่องสามารถปรับเลื่อนชั้นยศจากดาบตำรวจถึงขั้นร้อยตำรวจเอกได้โดยคาดว่าที่ประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่ากตร.ค่ะจะมีข้อสรุปการปูนบำเหน็จในสัปดาห์หน้าพร้อมยืนยันว่าศรส.ให้ความสำคัญต่อขวัญและกำลังใจของเจ้าที่ที่ปฏิบัติงานเสมอค่ะ
ส่งคุณผู้ชมพักสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามความวุ่นวายที่เกิดขึ้นจากโครงการรับจำนำข้าวล่าสุดนั้นทางกลุ่มชาวนาเตรียมยื่นหนังสือต่อสำนักผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบโครงการนี้ในขณะที่ สหภาพของธนาคารออมสินก็ออกแถลงการไล่บอร์ดบริหารทั้งหมดออกทั้งคณะ